สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างนันพาเฮ็ดพาทำนะครับ ครับ คลิปนี้ผมก็จะมาบอกเทคนิคนะครับ การติดตั้งไม้เชิงชายผู้เดียวนะครับ เฮ็ดคนเดียวก็จะยากแน่นะครับ จะมีเทคนิคและวิธีใช้อุปกรณ์แบบใดนะครับ นี่นะครับ คืออุปกรณ์และก็เครื่องมือที่ผมจะนำไปเป็นตัวซอยในการติดตั้งไม้เชิงชายนะครับ เฮ็ดคนเดียวนะครับ ก็จะต้องมีอุปกรณ์เครื่องมือที่จะซอยยึดจับนะครับ ยึดจับเพื่อจะให้ติดตั้งได้ง่ายขึ้นนะครับ นี่ก็คือผมได้ประดิษฐ์ขึ้นมาแล้วนะครับ ใช้เหล็กแบนๆนะครับ มาพับเป็นตัวยึดจับซอย ครับ นี่คือหน้างานที่ผมจะติดตั้งไม้เชิงชายมื้อนี้นะครับ ผมจะวางเหล็กแปแล้วก็เหล็กที่สำหรับยึดข้างล่างของไม้เชิงชายนะครับ เป็นขนานไปสองเส้นนะครับ บนหลังจะทันและข้างล่างจะทันนะครับ สองเส้นขนานกันเพื่อจะยึดจับกับไม้เชิงชายนะครับ มาเบิ่งวิธีการติดตั้งนำกันนะครับ นะครับ ผมก็นำเหล็กที่ผมจะนำเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับ ที่ได้ประดิษฐ์ขึ้นมา มาวางเกาะที่แปนะครับ วางของที่แปนะครับ แล้วก็นำไม้เชิงชายนะครับ เข้ามาวางลงสวมลงไปนะครับ จะห้อยอยู่ลักษณะนี้นะครับ จะเป็นตัวรับไม้เชิงชายเฮานะครับ เฮาจะติดตั้งคนเดียวได้สบายง่ายขึ้นนะครับ ถ้ามีเหล็กอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับ ที่ประดิษฐ์ขึ้นมานี่นะครับ นะครับ จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ จะห้อยอยู่แบบนี้นะครับ จะรับอยู่แบบนี้นะครับ สองตัวนะครับ สองตัว หัวท้าย หลังจากนั้นนะครับ ผมก็ทำการยิงสกรูยึดจับไม้เชิงชายกับโครงหลังคาของเฮาได้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับ บ่ต้องใช้แรงงานหลายคนนะครับ แค่คนเดียวก็เฮ็ดได้นะครับ ถ้ามีอุปกรณ์เสริม อุปกรณ์ซอยนะครับ ซอยจับซอยยึดนะครับ ก็เฮ็ดคนงานคนเดียวได้แบบสบายๆนะครับ ผมก็จะทำการยึดสกรูนะครับ ไปจนแล้วเสร็จนะครับ โดยระยะห่างประมาณ ผมจะยึดอยู่ที่ประมาณ 40 ถึง 50 เซนนะครับ ต่อสกรูตัวหนึ่งนะครับ ระยะห่างของการยึดสกรูของไม้เชิงชายนะครับ สำหรับไม้เชิงชายของผม ผมก็ใช้ไม้ฝานะครับ ขนาดหนา 6 คูณ 3 เมตรนะครับ ความยาวนะครับ นะครับ ก็เลื่อนแบบนี้นะครับ เลื่อนตัวซ่อยจับของเฮาไปแบบนี้ แล้วก็ยิงสกรูตามไปเรื่อยๆ นะครับ แล้วก็เลื่อนออกไปเรื่อยๆ นะครับ เทคนิคง่ายๆ นะครับ สามารถเฮ็ดคนเดียวได้นะครับ บ่ต้องใช้แรงงานหลายคนนะครับ แค่คนเดียวก็เฮ็ดได้นะครับ ยิงไปเรื่อยๆ นะครับ แล้วก็เลื่อนตัวจับออกไปเรื่อยๆ นะครับ จนกว่าจะเสร็จแผ่นนะครับ เลื่อนออกมาเรื่อยๆ นะครับ แบบนี้นะครับ เลื่อนออกไปแล้วก็ยิงตามมานะครับ นะครับ เลื่อนออกมาเพื่อจะเป็นตัวยึดนะครับ ตัวยึดตัวจับซ่อยเฮาอีกนะครับ นะครับ เลื่อนออกมาแบบนี้นะครับ เลื่อนออกมาแล้วก็ยิงสกรูตามมานะครับ นะครับ ยิงสกรูตามมาแบบนี้นะครับ ก็จะง่ายนะครับ ง่ายสำหรับผู้ที่เฮ็ดงานคนเดียวนะครับ การทำงานคนเดียวก็ถ้าเรามีเทคนิคนะครับ มีเทคนิค มีอุปกรณ์ซ่อย เราก็สามารถเฮ็ดได้คนเดียวแบบสบายๆ นะครับ ครับ เลื่อนออกไปนะครับ เลื่อนออกไปจนสุดแผ่นนะครับ นะครับ จนสุดแผ่นแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ถอดออกนะครับ นะครับ ทั้งสองตัวนะครับ เลื่อนไล่กันออกมาแบบนี้นะครับ เลื่อนออกมาแล้วก็ถอดออกนะครับ แล้วก็ทำการยิงสกรูจับยึดไม้ฝาให้แล้วเสร็จเลยนะครับ นะครับ ผมจะขึ้นแบบนี้นะครับ รอบโครงหลังคาเลยนะครับ จะใส่อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ที่ผมประดิษฐ์ขึ้นนี่ เป็นตัวซ่อยจับนะครับ จนแล้วเสร็จรอบโครงหลังคาเลยนะครับ นะครับ หลังจากนั้นก็ยึดตัวล่างนะครับ ยึดตัวล่างให้ได้ระยะเดียวกันกับตัวบนนะครับ ให้ได้สกรู แนวสกรูตรงกันนะครับ ไล่ยึดตัวล่างให้เสร็จนะครับ เราก็จะได้การติดตั้งไม้ฝาที่เรียบร้อยและสวยงามนะครับ แข็งแรงนะครับ นะครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับ ถ้าถูกใจก็ซ่อยกดไลค์ กดแชร์นะครับ กดติดตามให้กับทางช่องช่างนัน พาเฮ็ดพาทำไว้นำแน่นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจากลาไปเพียงแค่นี้นะครับ ไว้พบพ้อกันคลิปหน้านะครับ คลิปต่อไปผมจะได้นำสาระด้านงานช่างนะครับ มาฝากท่านผู้ชมอีกคือเก่านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ